เฮ้ย เล่นได้ดิ
ไม่
ใครเล่นด้วยเดี๋ยวเลี้ยงขนม
เลี้ยงขนม
ก็เฮ้ยไปดีขาดคนไปดีอ่ะก็ไปเป็นนั่นเดินไปดีมาด้วยกันแต่เล่นใช่ป่ะดีเตะบอลด้วยกัน
เออ
จริงๆวันเนี้ยเวรทำความสะอาดอะดาวเหนือกับแก๊งพวกผู้หญิงไม่ใช่เหรอทำไมดาวเหนือมาเล่นเฉยเลย
นั่นดิ
โอ้โหสุดไปมา
ไปมา
เฮ้ยไม่เล่นเหรอ
เล่นดิ
เออมาดิ
นี่ทุกคน ไม่รู้ว่าดาวเหนือเป็นไงบ้างเนาะ
เห็นทำหน้าปวดท้องมากเลยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถามว่าเป็นไง
นี่ทุกคนเชื่อจริงๆเหรอรู้ว่าดาวเหนือขี้เกียจทำเวรมากกว่านะก็เลยแอบปวดท้องอะ
เฮ้ยเฟยคิดมากไปเปล่าทำเวรต่อกัน